ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງທີ່ຢູ່ໃນລາວ ແລະ อยู่ต่างประเทศ และก็สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางฝั่งไทยเบิดสุขุสุคนนะ คนลาวเนาะขับรถเข้าไปเที่ยวประเทศไทยขากลับนะ และใช้เส้นทางอื่น แต่ว่าเส้นทางนั้นเขากำลังขยายเส้นทางให้มันใหญ่กว้างขึ้น ให้มันเป็นถนนสี่เลน อันนี้เส้นทางอยู่ในประเทศไทยก็เลยอุทธรณ์ออกมาว่า อ่า เส้นทางเก่ายังดีอยู่นะ ยกให้ประเทศลาวได้บ่นะ เอาไปให้ประเทศลาวได้บ่ เส้นทางเก่าหั่นน่ะนะ <laughs> เจ้าก็เว้าเกินไปโพดเนาะ <laughs> ต่ำใจพวกมนุษย์ถ้ำทั้งหลายได้นะ <laughs> ต่ำใจพวกวิศวกรทางประเทศลาวได้นะ นี่แหละเนาะ ค่อยมีคลิปวิดีโอของลาวให้พวกเจ้าเบิ่ง ไปเบิ่งคลิปวิดีโอกัน
ถ่ายให้เบิ่งนี่คือ อั่น เขาเจ้ากำลังสิเฮ็ดถนนเพิ่มแหมครับผม ป๊าดโธ่คือคือคือคักแท้ซั่นเดะเดี๋ยวนี้คือ บ้านเมียงเพิ่นคือพัฒนาคักแท้ บัดโอ้ยเอาเอาเอาถนนนั่นเก่านี่ยกให้ลาวได้บ่ครับผม ข้อยคืออิจฉาคนไทยแท้โอ้ยเกิดมาก็กำลังได้เห็น เพิ่นเฮ็ดถนนเบิ่ง อันถนนอันเก่านี่มันก็ดีอยู่เด้ครับบ่แม่นว่ามันบ่ดีเด้ มันดีมันก็ดีคือหยังนี่เด้นี่มันบ่แม่นว่าบ่ดีเด้ เพิ่น แต่ว่ารถนี่มัน ขี่ติดกันนะมันขี่ติดกันมันขี่สวนทางกันครับ บัดทีนี้เขาเจ้าสิเฮ็ด คนละฝั่ง ฝั่งฝั่งไปสองฝั่งกลับสองเลนแล่นไผแล่นมันบ่เกี่ยวกันป๊าดโธ่ ขอถนนเก่านี่ให้ประเทศลาวได้บ่ครับผม อยากได้เด้บ้านผมมีแต่ขี้ฝุ่น
เชื่อบ่ว่า เราเอาลงหั้นนะแนวใดมันก็มีเกิดกระแสดราม่าขึ้นอยู่แล้วแหละนะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเอ่อเอาหยังกะย่าถ้าไปเปรียบเทียบใส่ทางฝั่งไทยหั้นนะ เขาก็สิบอกว่าแนวประเทศไทยเขาพัฒนามาเป็นร้อยปีแล้วเขาอ้างมาใส่หั้นนะนะ ประเทศเขาบ่หยุดการพัฒนาฮู้บ่นะ และประเทศเขาจะเฮ็ดหยังหั้นมีหน่วยงานกวดสอบนะ และประเทศเขาจะเฮ็ดหยังกะย่าเขาเน้นมาตรฐาน เขาบ่ได้เน้นเอาผักชีโรยหน้านะ เส้นทางอยู่ในประเทศไทย อ่าเฮ็ดให้พวกเขาหันได้เส้นทางงามๆดีๆ พวกเขามีหลายหน่วยงานได้นะ หน่วยงานกวดสอบนะ หลังจากเฮ็ดถนนหนทางแล้วเขาก็มีหน่วยงานลงไปกวดสอบนะ ว่าได้มาตรฐานบ่นะ ความหนาได้บ่นะ ผู้รับเหมาตอนรับเหมาเขาก็มีบอกอยู่นะ และก็แฮ่งไปกว่านั้นเนาะ ถ้าเกิดว่าไผจิโกงนะไผจิ อ่ากินเล็กกินน้อยนะ ทุกพื้นที่นะ เวลาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหน่วยงานที่ไปตรวจสอบนะ เขาก็เอาแต่ความจริงนะ เขาบ่เอาแบบว่า โอ้ อ่าไปแล้วเห็นซองข่าวยื่นใส่โอ้เรียบร้อยประเทศอ่าเส้นทาง อ่า แล้วเรียบร้อยนะ อันที่จริงความนานบ่ฮอดท่อนิ้วมือ ถนนในประเทศลาวได้นะแล้วลาวยังมาทนล่ะ เบิ่งสภาพรถที่แล่นนะอยู่ในประเทศลาวได้อันนี้ฮะ เฮ็ดไปพอมันคือเฮ็ดไปพอผักซีลอยหน้า และหลายคนน่ะ บอกว่าประเทศลาวเจริญนะแถวสะหวันนะเขตนะเรื่องนี้ เส้นทางสะหวันนะเขตค่อยจะบอกว่าเส้นทางสะหวันนะเขตนะมันบ่แม่นวิศวกรบ่แม่นฝีมือของคนลาวเด้อนะ คนไทยนะที่ไปเฮ็ดให้หั่นนะนะรับเหมาอยู่ใน เอเส้นทางตรงนั้นนะนะ เขามากู้เงินจากประเทศไทยนะ และทางประเทศไทยก็ต้องยื่นข้อเสนอว่าให้ ทางประเทศไทยผู้รับเหมาทางประเทศไทยไปเฮ็ดนะจึงได้ถนนงามแบบนั้นจึงได้มีถนนดีๆใส่นะ ถ้าเกิดให้ลาวเฮ็ดลาวรับเหมาหั่นนะอืมๆนะ บ่ฮอด <laughs> อ่าคือคลิปของอันนี้เนาะเราบอกว่าอ่าถนน อ่าเก่ายกให้ประเทศลาวได้บ่โอ้ถ้าเขายกให้ได้แบบง่ายๆนะยกให้คือผักซีผักกาดอะนะเขาก็อยากยกให้เลยเชื่อว่าเขาอยากยกให้เขาอยากให้คนลาวมีเส้นทางดีๆกี่นะรถจะบ่ได้เป้เพเขาอยากให้คนลาวไปมาหากันสู้กันอะนะสะดวกสบายนะ ถ้าเกิดมันยกให้กันได้หันใดนะคือผักคือป่าหันใดนะ แต่มันเฮ็ดบ่ได้นะ ความเป็นจริงก็คือเราก็ยังลำบากต่อไปเพราะว่าผู้รับเหมามันก็เอาแต่ผักซีโรยหน้านะเฮ็ดออกมามันก็บ่ได้มาตรฐานพอบ่ได้มาตรฐานหน่วยงานที่ ไปตรวจสอบนะความเรียบร้อยนะว่าเวลารับเหมาแล้วแล้วเฮ็ดทางแล้วแล้วเขาไปตรวจสอบเจอซองขาวยื่นใส่นะแล้วแล้วเพิ่นได้มาตรฐานแล้วก็พากันไปถ่ายรูปโพสต์ลงได้บัดนี้เพิ่นก็เซลฟี่นะ แล้วเพิ่นก็บอกว่าอ่าเส้นทางนี้แล้วเรียบร้อยชมเชยเพิ่นน่ะอันนี้น่ะควรเลิกซะเด้อนะควรเลิกซะ ถ้าอยากได้มีเส้นทางดีๆอยู่ในประเทศลาว รับเหมามานี่เป็นเจ็ดสิบตื้อนะแปดสิบตื้อ พอเฮ็ดแล้วแล้วนะ กับความยาวบ่ได้ว่าสิยาวใดนะ คือเห็นผ่านมานะ ทางภาคเหนืออันนี้ผู้รับเหมาทางสปป.ลาวนะ คือทางนะมันมีโค้งเป็นซอกมันเขาก็เฮ็ดตั้งแต่โค้งสตาร์ททางเทิงทางภูก็ลงภูมานะพอสตาร์ทลงมามันเลยไปหน่อยเดียวหนึ่ง เขาก็เลี้ยวเรียบร้อยนะแล้วก็พากันไปถ่ายรูปลง บ่ถ่ายไปได้ต่อทางหน้าพุ่นเพราะเขาย่านเขาฮู้ได้ว่าเขาโกงกันกินนะไอ้ที่รับเหมามันบ่ได้มาตรฐานแล้วก็เฮ็ดพอประเจาะหน่อยเดียวนึงนะ แห้งพวกเจ้าเฮ็ดวนเวียนอยู่แนวนี้เส้นทางในประเทศลาวก็บ่ได้มีอย่างดี เบิ่งเส้นทางอันอยู่ในตัวเมืองเวียงจันทน์นี่เจริญแฮงนะคุมบ่ก็พอปานปานอันแถวบ้านนอกนะ ช่วงนี้หน้าฝนฝนตกแม่นบ่เดี๋ยวก็สิเห็นดอกว่าคุมมันออกมาจังใดนะ ອັນຕະລາຍຕໍ່ການສັນຈອນເດີ້ນະ ພວກເຈົ້າເຮັດເລ່ນໆນະ ພາກັນໂກງກິນຢູ່ນັ້ນແຫຼະນະ ພາກັນແห่ນຢູ່ນັ້ນແຫຼະນະ ບໍ່ຈະເລີນໄປໃສດອກນະ ບໍ່ອອກຈາກການດ້ອຍພັດທະນາດອກນະ ตอกย้ำอยู่นั่นแหละ ออกจากการด้อยพัฒนานะ ปี สองพันยี่สิบหก ประเทศลาวจะออกจากการด้อยพัฒนาถาวร เออนะ นอนฝันกลางเว็นเอาหลาย <laughs> บ่ตื่นจักเทื่อนะ เฮ็ดแนวใดมันสิเจริญคือเขานะ เส้นทางของประเทศไทยนะ ถนนทุกหนทุกแห่งเห็นบ่นะ ผู้รับเหมาเขามีฝีมือนะ มีฝีมือยังบ่พอนะ แรงงานที่เขาจ้างนะ เหล็กที่เขาใช้นะ เขาเอาเน้นมาตรฐาน ความแข็งแกร่ง ความทนทานนะ เฮ็ดไปแล้วเขาใช้ประมาณสิบกว่าปีก็ยังบ่เพียง ยังบ่เพ ยังบ่ผุ ยังบ่พัง ยังบ่เป็นขุมนะ แฮ่งพวกเขาขยายเส้นทางออกหลายพื้นที่นะ ความไปมาหาสู่กัน ความสะดวกสบาย การขนส่งสินค้านะ การค้ามนาคมของพวกเขาแฮ่งจะดีขึ้นนะ แฮ่งดีขึ้น ขายอยู่ในประเทศ ขายคนในประเทศ อ่า พวกเกษตรกรก็ขายให้หมู่บ้านนั่น ไปขายให้ตลาดนี่ก็เดินทางสะดวกนะ แนมใส่ สปป ลาว โอ้ บ่อยากสิเว้านะ ชมเชยค่ะแม่นะ สมควรชมเชยทางฝั่งไทยเลยเชื่อบ่มา เพราะว่าเขามีฝีมือนะ <laughs> เทื่อหน้าอยากได้เส้นทางงามๆดีๆ ต้องจ้างทางฝั่งไทย ผู้รับเหมาทางฝั่งไทยไปเด้อนะ คือทางอัน อันเลขสิบเอ็ดนั่นเห็นบ่นะ ได้เส้นทางดีๆ อันนั้นก็ใช้โดนเติบนะ ถ้าเบิ่งโลดบ่เชื่อ